สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมจะพาเพื่อนๆมาชมรถ6ล้อครับ คันนี้เป็น Hino 500 ครับ เครื่อง 175 นี่ โอ้ย รถ6ล้อสมัยนี้ดูดิ แต่งกันหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะ6ล้อครับ โอ้โห ช่วงยาวช่วงใหญ่มากๆเลยคันนี้ นี่ฮะ วิบวับน่าดูเลยอ่ะ รถ6ล้อสมัยนี้นะฮะ ดูดิเพื่อนๆครับ แต่งกันสวยๆนะฮะ นี่ คันนี้นี่ กระบะสูงมากเลย โอ้โห ดูดิ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะฮะ ถังน้ำมันนี้เจ้าของบอกว่า บรรจุน้ำมันได้300 ลิตร เติมทีเดียวนี่ต้องบอกว่าวิ่งได้ยาวเลยนะฮะ โอ้โห6ล้อสมัยนี้ แต่งกันสวยๆนะครับ คันนี้สูงใหญ่มากครับ เครื่อง175แม่เจ้า โอ้โห ใส่เพลาลอยด้วยอ่ะ6ล้อเขาก็ต้องมีเพลาลอยเดี๋ยวสุนทรนะฮะ นี่นะครับ6ล้อ สมัยนี้เขาก็มีการดัดแปลงนะครับนะฮะ ทำเป็น10ล้อก็มี แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าจะใส่เป็น10ล้อนี่เครื่องจะต้อง210ขึ้นนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห ช่วงยาวมากครับ นี่ฮะ ดูดิฮะ คัสซีก็ใหญ่เบิ้มเลย6ล้อหล่อๆ6ล้อสวยๆ เดี๋ยวนี้6ล้อแต่ละคันนี่ มีแต่หล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังทำมาอย่างสวยเลย มีเลดด้วยนะฮะ โอ้ ชิ้นนี้เป็นเลดเลยด้วยนะครับ นี่ฮะ ให้ดู สุดยอด6ล้อก็วิ่งงานคล้ายๆรถปิกอัพแล้วแหละครับ แต่ว่างานของเขาเนี่ยส่วนมากแล้ว เขาจะวิ่งงานที่เป็นสายไกล แล้วก็ใส่ได้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ6ล้อสมัยนี้ก็ด่วนได้นะครับนะฮะ พูดง่ายๆเลยว่าวิ่งงานนี่ไม่แพ้ปิกอัพเลยนะครับ ใช้ความเร็วได้สูงพอสมควร แต่คนขับนี่ก็จะต้องฝีมือนะฮะ <laughs> ต้องฝีมือกันนิดนึง เพราะว่า6ล้อเนี่ยความรับผิดชอบเขาสูงเนาะ โอ้โห ดูดิ สุดยอดครับคันนี้นะฮะ อุ๊ย แอบดูท่อหน่อย นี่ ท่อเป็นรูปตัวเอสเลยครับนะฮะ สวยมาก 6ล้อสมัยนี้ก็แต่งกันล่อหล่อนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น6ล้อดัมแล้วก็เป็น6ล้อที่วิ่งผลไม้นะครับ เขาแต่งกันได้สวยมาก คันนี้เป็น Hino ครับ500เจ้าของบอกว่าเครื่อง175ครับ โอ้โห ก็วิ่งงานผลไม้ทั่วๆไปนะฮะ เห็นบอกว่าวันนี้จะขึ้นทุเรียน เพื่อจะนำไปภาคใต้ครับ หล่อไหมฮะ อุปกรณ์ในการแต่งรถ6ล้อเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าบางคันเนี่ยนะฮะแค่โฉมหน้าอย่างเดียวนะ เป็นแสนครับ <laughs> ผมก็ยังไม่ค่อยได้เคยสัมผัสนะแต่ว่าถ้าเจอรถ6ล้อนะครับนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ใครที่อยากจะนำรถมารีวิวเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยเดี๋ยวผมไปถ่ายให้นะครับนะฮะ ต้องบอกว่า6ล้อสมัยนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอดูเบอร์ยางนิดนึงนะ ฮะรีวิวแบบปิกอัพเลยนะครับแต่ว่าเจ้าของอาจจะไม่ได้พูดคุยด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของอาจจะขี้อายนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง เบอร์ยาง 9.5 ครับ 9.5 นี่ 9.5 อันนี้ 7.5 คือขอบเขาประมาณเท่าไหร่เอ่ยผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย 9.5 ข้างหน้า เดี๋ยว ขอดูด้านหลังนิดนึง น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันหรือเปล่า 9.5 R R หรือ 1 หรือ RI เอ่ย 7.5 น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ปาด สุดยอดจริงๆ นี่นะฮะวันนี้พารถ6ล้อหล่อๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะคันนี้ กระบะเข้าสูงมากเลย ดูดิ แล้วก็ ช่วงยาวด้วยช่วงใหญ่ด้วยนะฮะวันนี้อย่างนี้บรรทุกได้เยอะนะครับ ใครมีรถ6ล้อหล่อๆนะครับนะฮะทักแชทมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวรถให้นะครับแล้วก็ถ้าได้พูดคุยกันด้วยก็จะดีนะครับนะฮะแต่ว่าคันนี้นี่เจ้าของอาจจะขี้อายนะครับไม่กล้าออกกล้อง <laughs> เอาเป็นนั้นว่าผมขอบคุณมากๆนะครับที่นำรถมาให้รีวิวนะฮะ นี่หล่อไหมโอ้โห สุดยอดครับนะฮะ เดี๋ยวนี้สายงานของรถ6ล้อก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับนะฮะก็สามารถที่วิ่งแล้วก็บรรทุกของได้เหมือนกันนะครับ เจ้าของมีรถ12ล้อด้วยนะโอ้โห มีโอกาสจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับเอาละครับนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ โอ้โห วิบวับน่าดูเลยฮะ ดูเลยฮะ สุดยอด อ้าวอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ